การนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยการนำนวัตกรรม iMade Model สู่การพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โดยครูศิรดา สูงสกุล กิจกรรมแนะแนว โรงเรียนค่ายบกหวานวิทยา การจัดการเรียนรู้โดยใช้นวัตกรรมบันได 5 ขั้น iMade Model ประกอบไปด้วย I Inspiration การสร้างแรงบันดาลใจ M Mindset การสร้างมโนทัศน์ A Act การลงมือปฏิบัติ D Debate การอภิปรายร่วมกัน และ E Evaluation การวัดและประเมินผล ผ่านรูปแบบการสอน The Behavioral System Family เน้นการปรับพฤติกรรมของผู้เรียน เนื่องจากปัจจุบันสังคมมีการเปลี่ยนแปลงในหลากหลายด้าน การพัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นพลโลก และปรับเปลี่ยนทัศนคติรวมถึงพฤติกรรม โดยใช้ศาสตร์ทางสังคมเข้ามาบูรณาการในกิจกรรมแนะแนว อาจจะทำให้ปัญหาสังคมในปัจจุบันลดน้อยลง รวมถึงการวางเป้าหมายในชีวิตของตนเอง จะทำให้นักเรียนรู้จักการพัฒนาทักษะอาชีพ และรู้จักเป้าหมายของตนเองได้ดีขึ้น ความสำคัญของนวัตกรรม iMade Model เนื่องจากมีการนำแนวคิดด้านการสังเคราะห์ความรู้โดยใช้มโนทัศน์ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมแนะแนว มโนทัศน์ที่สำคัญคือการมีเป้าหมายในชีวิต เป็นการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลให้ผู้เรียนได้สร้างแรงกระตุ้นและเรียนรู้ฝึกกระบวนการคิดด้วยตนเอง ผ่านเนื้อหาที่มีความบูรณาการกับชีวิตจริง วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษารูปแบบการเรียนการสอนรูปแบบบันได 5 ขั้น iMade Model ในการเสริมสมรรถนะของผู้เรียนให้สัมฤทธิผล เพื่อพัฒนาพฤติกรรมของผู้เรียนด้วยการสร้างมโนทัศน์ จากรูปแบบการเรียนการสอนบันได 5 ขั้น iMade Model ซึ่งจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นพลโลก กระบวนการผลิตผลงาน 1. ศึกษาแผนการแนะแนวและแผนกิจกรรมแนะแนว ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. สังเคราะห์งานวิจัยที่เกี่ยวกับรูปแบบการสอน The Behavioral System Family ที่เน้นการปรับพฤติกรรมของผู้เรียน ผ่านนักแนวคิดในการศึกษา เช่น แนวคิดในการสร้างแรงจูงใจ แนวคิดในการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง แนวคิด Growth Mindset และแนวคิดของจอห์น ดิวอี้ เป็นต้น 3. สร้างแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนในการพัฒนามโนทัศน์ของผู้เรียน และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับรูปแบบการสอน I-MED Model ซึ่งในที่นี้หมายถึงการวางเป้าหมายในชีวิต และสุดท้าย การจัดทำสื่อประกอบการเรียนการสอนดำเนินการตามรูปแบบ I-MED Model ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมดาว 5 แฉก วิเคราะห์อาชีพที่ตนเองสนใจ และพัฒนาไปสู่สังคมโลก ผลในการดำเนินงานพบว่า การจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรมบันได 5 ขั้น I-MED Model ถือเป็นรูปแบบที่พัฒนาทัศนคติที่ดีของผู้เรียน ให้มีความกล้าคิดกล้าแสดงออก กล้าอภิปรายร่วมกันรวมถึงกล้าที่จะวางเป้าหมายในชีวิต ส่งผลให้นักกีฬาของโรงเรียน ถูกพัฒนาเป็นนักกีฬาอาชีพ เช่น ผู้ฝึกสอนกีฬา กรรมการผู้ตัดสิน เป็นต้น รวมถึงอาชีพอื่น ๆ ที่นักเรียนสนใจ นักเรียนประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ปัจจัยความสำเร็จ มีการนำรูปแบบการสอน I-MED Model ไปใช้ในการพัฒนางานวิจัย รวมถึงเผยแพร่ผลงานและส่งต่อให้กับเพื่อนครูโรงเรียนต่างๆ และได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2566 บทเรียนที่ได้รับ การจัดการเรียนรู้โดยใช้ I-MED Model ถือเป็นแนวคิดที่เน้นปรับพฤติกรรมให้ผู้เรียนเกิดมโนทัศน์ในเรื่องต่างๆ ผู้สอนจึงควรมีการเตรียมพร้อมและวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน ทั้งนี้สิ่งที่สำคัญคือการสร้างแรงจูงใจ และการจัดสภาพแวดล้อมในการสร้างสถานการณ์จำลอง ให้ผู้เรียนเกิดทักษะอาชีพ รวมถึงทักษะชีวิตในหลายมิติ